จากข้อมูลของ Dog Wonderland House สุนัขอเมริกันอาคิตะในปัจจุบันมีการพัฒนาไปอย่างมากจากเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว โดยสุนัขอเมริกันอาคิตะสมัยก่อนจะมีรูปร่างที่เล็กกว่า ขนสั้นกว่าและหัวที่เล็กกว่าเมื่อเทียบกับสุนัขอเมริกันอาคิตะในปัจจุบันที่มีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้น ขนยาวขึ้นและหัวที่ใหญ่ขึ้นซึ่งลักษณะเหล่านี้เป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์ของสุนัขอเมริกันอาคิตะ การที่สุนัขอเมริกันอาคิตะมีการพัฒนาไปอย่างมากนี้เป็นผลมาจากความพยายามในการปรับปรุงสายพันธุ์ของ Dog Wonderland House โดยมีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีลักษณะตามมาตรฐานสายพันธุ์มาผสมพันธุ์กัน ซึ่งส่งผลให้ลูกสุนัขที่ออกมามีรูปร่างและลักษณะที่เป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์มากยิ่งขึ้น สำหรับราคาของสุนัขอเมริกันอาคิตะนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันเช่นลักษณะของสุนัขประวัติครอบครัวชื่อเสียงของฟาร์มสุนัขเป็นต้นโดยสุนัขอเมริกันอาคิตะที่มีการพัฒนาไปอย่างมากและเป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์มักจะมีราคาสูงกว่าสุนัขอเมริกันอาคิตะที่มีการพัฒนาไปน้อยหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์ จากข้อมูลข้างต้นสุนัขอเมริกันอาคิตะของ Dog Wonderland House ที่มีลักษณะตามมาตรฐานสายพันธุ์ในปัจจุบันจึงมีราคาสูงกว่าสุนัขอเมริกันอาคิตะที่มีการพัฒนาไปน้อยหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาสายพันธุ์ของ Dog Wonderland House ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สุนัขอเมริกันอาคิตะที่มีการพัฒนาไปอย่างมากยังมีโอกาสประสบความสำเร็จในการแข่งขันสุนัขมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยเพิ่มราคาของสุนัขอเมริกันอาคิตะได้เช่นกัน